เอามือซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก็เดไปด้านข้างนะ เอาไว้ เอาไปด้านข้างนะคะ แล้วค่ะ เสร็จแล้วนับหนึ่งนะคะ นับหนึ่งให้เอามือขวานะคะ มาปกมือซ้าย หนึ่ง นับสองเอามาตบ เข่าตัวเองนะคะ เข่าซ้ายตัวเองสองไม่ค่ะ มือนี้ก็ยังค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ มือซ้ายค้างไว้อย่างเดียว มือขวาทำหน้าที่ สอง แล้วก็นับสามมาตบเข่าขวา ไม่เข่าซ้ายก่อน เข่าซ้ายแล้วก็มาขวา เสร็จแล้วนับสี่ไปตบมือเพื่อนที่เดไว้ <laughs> ก็กลับคืนมาใหม่นะคะ นับหนึ่งใหม่หนึ่ง <laughs> เดอย่าเดมาหาตรงนี้ค่ะเดไปด้านข้างค่ะ เพื่อนจะได้ตบมือได้ <laughs> เอาค่ะถ้าเตรียมก่อนนะคะ ถ้าเตรียมมือขวายังอยู่ที่นะคะหนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะเห็ด สองมาไขว้ทางนี้สามมานี้ นับใหม่หนึ่ง สองไม่ เข่านี้ก่อนค่ะ <laughs> สองเห็นอันวิทยากรตบข้างนี้มันเลยตบน้ำ <laughs> โอ้แม่นโอ้เน่ ตอนช่วงนี้กำลังทำตัวเป็นเด็กนะคะ เพราะว่าปิ๊งสาวเด็กๆไว้ <laughs> เอาใหม่นะคะ เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่แน่ก็เพิ่ง จอบเพิ่นตั้งเฮ็ดให้ผิดซื่อๆดอก หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสอง เดี๋ยวคือข้ามไปไกลแท้ค่ะ อันนี้บ่มีหมูกับตบไปล่มตบแรงไปโลด ข้ามไปพูดนะ เริ่มใหม่นะคะ มันอยากอิงลูกไส้ อันรักเด็กก็กินเด็ก เอาพร้อมหนึ่งท่าเตรียม รักเด็กแต่อย่ากินเด็ก หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา ฉันกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักเธอ เธอก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักฉันคนเดียวหญิงอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา ฉันกระโดด